ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงบ่ายวันนี้ครับมากันทางฝั่งของทางด้านจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อเตรียมที่จะขยายสัญญาแข่งไทยที่จะหมดในสิ้นเดือนเมษายนนี้แหละครับโดยอย่างไรก็ดีครับล่าสุดครับหลังจากที่ทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดครับลงเล่นในไทยลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรไปได้28 นัดทำผลงานชนะ 10 เสมอ 7 แพ้ไป 11 มี 37 คะแนนหลังอันดับ 8 ของตารางภายใต้การคุมทีมของทางด้านคาร์ลอส เอดวนโดถือว่าเป็นผลงานที่น่าพอใจครับของสาวกจงอังพยองและลดพ้นจากการล่วงไปเล่นในไทยลีก 2 ซีซั่นหน้าเป็นที่เรียบร้อยครับโดยล่าสุดครับทีมงานเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับข้อมูลมาว่าพวกเขากำลังที่จะเจรจาตกลงรายละเอียดกับผู้เล่นไทยที่ใกล้ที่จะหมดสัญญานำมาโดยทางด้านอดิศักดิ์ เสาสูงเนิน พระกรวกลาง พานุพงษ์หานสุรินทร์ อลงกรณ์จรณทอง อภิสิทธิ์ขวัญขวาย กฤษณพรหมบุญสาร ปานเดชาเงินประเสริฐและอีกหลายคนที่อยู่ในลิสต์ของสโมสรเลยครับ โดยอย่างไรก็ตามครับจากนั้นครับในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม 2565 ครับก็จะมีการประกาศเริ่มว่าประกาศว่าได้ต่อสัญญาคนไหนไปบ้างหลังจากก่อนหน้านี้ครับขอนแก่นยูไนเต็ดเพิ่งที่จะต่อสัญญากับทางด้านโค้ชคาร์ลอส เอดวนโด เปเรราครับกุนซือชาวบราซิลดีกรีโปรไลเซนออกไป 2 ปีเพื่อความต่อเนื่องในการวางแผนและวางโครงสร้างของทีมและเพื่อตอบแทนผลงานของโค้ชเซบบ้าหลายนี้แหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่2ครับมากันทางฝั่งของทางด้านหนองบัว พิชญ FC กันหน่อยครับกับทางด้านโค้ชวัง ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับกุนซือของทางด้านหนองบัว พิชญ FC เตรียมที่จะต่อสัญญาใหม่อยู่คุมทีมต่อไปอีก1ฤดูกาลใน 2022 หลังจากที่ทำผลงานช่วยทีมติดลมบนในลีกสูงสุดครั้งแรกนับตั้งแต่เลื่อนชั้นขึ้นมาแค่1ปีเท่านั้นแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับผลงานในลีกล่าสุดของพญาไก่ชนภายใต้การคุมทีมของทางด้านโค้ชวังแข่ง 28 นัดชนะ 12 เสมอ 8 แพ้ 8 มี 44 คะแนนหลังอันดับ 5 ของตารางมีลุ้นทำอันดับไปเล่น ACL อีกด้วยแหละครับ โดยอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ผลงานที่สุดเซอร์ไพรส์ดังกล่าวครับทำให้พญาไก่ชนต้องการต่อสัญญากับโค้ชวังให้อยู่คุมทัพต่อไปอย่างน้อย1ฤดูกาลซึ่งตัวกุนซือวัย 47 ปีก็ไม่มีปัญหาอะไรครับพร้อมอยู่คุมทีมต่อไปแต่ที่ยังไม่ได้เซ็นในตอนนี้เพราะว่าตนเชื่อในเรื่องของฤกษ์ยามเวลาที่เหมาะสมเหลือแค่รอวันที่จะเซ็นสัญญาเท่านั้นซึ่งทางสโมสรก็เข้าใจแหละครับ และสำหรับทางด้านโค้ชวัง ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับก็เคยผ่านการคุมทีมในไทยลีกมาได้มากมายครับอาทิเช่นลีโอเชียงรายยูไนเต็ดพัทยายูไนเต็ดเพื่อนตำรวจทรูแบงคอกยูไนเต็ดชัยนาทฮอนบิลนครปฐมยูไนเต็ดและพีทีประจวบ FC แหละครับโดยในปี 2019 นั้นครับก็พาทีม PT ประจวบ FC นี่เลยครับคว้าแชมป์ลีโวลีกครับด้วยการเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในรอบชิงชนะเลิศมาแล้วครับโดยการชนะจุดโทษ 8-7 และเสมอในเวลา 120 นาทีก็คือ 1-1 แหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 3 ครับมากันทางฝั่งของทางด้านดูแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อทางด้านมาโกโตะครับออกมายอมรับเลยครับว่า BG ต้องกำหนดชะตาตัวเองถึงจะผ่านเข้ารอบแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านมาโกโตะครับเทกุระโมริครับกุนซือของทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดออกมากระตุ้นลูกทีมเล่นเพื่อชัยชนะครับโดยไม่ต้องสนใจคู่อื่นเพื่อตีตั๋วรอบน็อกเอาท์ก่อนดวลกับทางด้านชุนนำดากอนในศึก AFC แชมเปี้ยนลีก 2022 รอบเป็นกลุ่ม G นัดที่ 6 เลยครับโดยสำหรับเดอะแรบบิทครับหลังจากฝูงกลุ่ม G หลังผ่านไป 5 เกมแรกด้วยผลงานชนะ 3 เสมอ 2 มี 11 คะแนนโดยต้องการผลเสมอเป็นอย่างน้อยหรือเก็บชัยชนะเหนือชุดนำดากอนให้ได้ครับเพื่อการันตีเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นฤดูกาลที่ 2 ติดต่อกันแหละครับโดยอย่างไรก็ดีครับสำหรับทางด้านมาโกโตะ เทกุระโมริครับได้ออกมายอมรับก่อนเกมเลยครับว่าเกมในวันนี้ครับจะเป็นเกมสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มแน่นอนว่ามันต้องการที่จะกำหนดชะตาตัวเองในการเข้ารอบเราต้องชนะเพื่อจบอันดับหนึ่งของกลุ่มให้ได้และก่อนเกมครับเราได้วิเคราะห์และคำนวณสถานการณ์ของแต่ละกลุ่มเลยครับแต่ยังคาดการณ์อะไรไม่ได้เพราะยังต้องตัดคะแนนหรือทีมอันดับสุดท้ายของแต่ละกลุ่มดังนั้นเราต้องชนะเพื่อจบอันดับหนึ่งของกลุ่มเกมที่แล้วครับเรามีโอกาสที่จะชนะได้แต่สุดท้ายเราไม่เฉียบคมพอซึ่งเกมนี้ครับผมหวังว่าเราจะแก้ไขตรงจุดนี้ให้ดีกว่าเดิมนะครับโดยทั้งนี้ครับแม้ว่าการเจอกับการทางด้านจุนนำดราก้อนนัดแรกเราชนะพวกเขามาได้ครับแต่ตอนนี้มันน่าจะยากขึ้นกว่าเดิมเพราะพวกเขาเองก็ยังมีลุ้นเข้ารอบและเมื่อดูฟอร์มจากการเล่นของเขาที่ผ่านมาก็ถือว่าโอเคขึ้นกว่าเดิมดังนั้นเราเองก็จะประมาทไม่ได้ครับซึ่งเราเองก็ทำการบ้านมาเป็นอย่างดีสำหรับเกมนี้และผมเชื่อว่าเราจะมีผลการแข่งขันที่ดีในวันนี้แหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 4 ครับมากันที่ทางด้านโจนาธาน เข็มดีกันหน่อยครับเมื่อกองหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กเตรียมที่จะเข้าร่วมฝึกซ้อมกับสิงห์เจ้าท่าที่แพสเตเดียมในเย็นของวันนี้ครับรวมถึงทางด้านชัยยาพิพัฒน์ที่ซ้อมต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 นะครับโดยความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยครับชุดเตรียมสู้ศึกฟุตบอลซีเกมครั้งที่ 31 ที่ประเทศเวียดนามระหว่างวันที่ 7 ถึง 22 พฤษภาคมนี้ครับล่าสุดโจนาธาน เข็มดีกองหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กของโอบีโอเรเซ ที่เดินทางมาถึงประเทศไทยตั้งแต่เมื่อวันพุธที่ผ่านมาจะเข้าร่วมฝึกซ้อมเพื่อรักษาสภาพร่างกายกับการท่าเรือ FC ครับที่แพสเตเดียมในช่วงของเย็นวันนี้เป็นมือแรกเลยครับแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับทนายชัยพิพัฒน์สุเพสัตกองกลางจากทางด้านเอโตรินในลีกโปรตุเกสซึ่งเดินทางมาถึงทางด้านประเทศไทยตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาครับก็ได้เข้าร่วมฝึกซ้อมกับสิงห์เจ้าท่าอย่างต่อเนื่องในช่วงเย็นนี้วันเป็นวันที่3เลยครับโดยขณะที่ทางด้านเบนจามินเดวิดกองกลางจากออกฟอร์ดยูไนเต็ดบินมาถึงไทยเมื่อวันจันทร์เช่นกันแต่กลับไปทำธุระกับครอบครัวที่จังหวัดภูเก็ตโดยจะตามไปเข้าร่วมแคมป์เก็บตัวทีมชาติไทยในวันที่1พฤษภาคมนี้แหละครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของช่วงบ่ายวันนี้ครับมาปิดท้ายกันที่เจ้าเอียงธีระพลเยาะเย้ยกันหน่อยครับมิดฟิลด์ของกิเลนผยองออกมายอมรับเลยครับว่าทีมกำลังมีความมั่นใจพร้อมเป้าหมายที่จะกลับไปเล่น ACL อีกครั้งนะครับโดยอย่างไรก็ตามครับแข้งวัย 27 ปีครับได้ออกมายอมรับเลยครับว่าบรรยากาศในทีมเป็นไปอย่างยอดเยี่ยมทุกคนมั่นใจและพร้อมลงเล่นในเกมต่อไปผู้ร่วมทีมทุกคนครับต้องการพาสโมสรกลับไปลงเล่นในรายการ AFC แชมเปี้ยนลีกอีกครั้งและเราจะทำทุกอย่างเพื่อจุดนั้นและทั้งนี้ครับนครราชสีมาครับได้เล่นในบ้านโดยที่พวกเขาไม่กดดันนั่นจะทำให้เราเจองานยากแต่ตอนนี้เราต้องทำให้เต็มที่เพื่อเก็บชัยชนะออกมาให้ได้เลยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของศึกลิเวอร์ลีก 2021 นาที 29 เมืองทอง ยุไนเต็ดจะพบกับนครราชสีมามาสด้า FC ณ สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาในวันที่ 1 พฤษภาคม เวลา 18 นาฬิกาตรงเลยครับสำหรับทางนั้นเมืองทอง ยุไนเต็ดแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Beatley Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ